ชุดนี้อ่ะจริง ๆ แล้วนะครับ ผมพี่จะบอกว่า จะบอกให้ว่า ฝาเนี่ยไม่รวมค่าเปิดเซตนะ แต่พี่คิดรวมให้เขาเลยกัน ถือว่าเอ้ย เป็นผู้หญิงเว้ยเฟี้ยวว่ะ เออ เป็นผู้หญิงมาสั่งของอ่ะไม่มาตึงว่ะ พี่ก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ไม่คิดค่าเปิดเซตให้แล้วกันผมแต่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะไม่เก่งนะ บางคนเก่งกว่าผู้ชาย โอเค อันนี้นี่ฝาสูบ อันนี้เปิด port เซตเบ้าฟงเบ้าฝาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ หลอดทองเหลืองนะ บาบาเหล็กตีใหม่นะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อลูก แอล เค นะครับผม ปาดหลบให้เรียบร้อย นี่ดู เป็นเสื้อตีปอกนะวัยรุ่น นี่ หลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับผม ตีปอกนะไม่ใช่เสื้อเดิมนะ แล้วก็ผ่าปอกให้ด้วย นี่ผ่าหลบให้เรียบร้อยเห็นไหมผ่าเพื่ออะไร นี่ก็เป็นเรือน ซี บี อาร์ ปากสามสอง ใช้ปากสามสองนะครับเรือน ซี บี อาร์ แท้นะครับผมควานปากใบสามสองนี่แมปอะไรตรงรุ่นเลย ไม่ต้องไปแปลงอะไรทั้งนั้นเลย ใส่ได้เลย ชุด kit อ่ะส่งให้พี่เซ็ตนะครับผมเซ็ตไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับเซ็ตไปให้เรียบร้อยแล้วไม่เฉียวไม่ชนเลย บางทีเอาไปประกอบอ่ะ ลูกค้าบอกเออติดนู่นติดนี่ พี่พี่บอกงี้ว่าบางทีอ่ะ ถ้ามันชนมันต้องชนตั้งแต่ทีแรกแล้วพอเข้าใจ feel ไหมเพราะพี่ประกอบอะพี่ทำวิดีโอทำอะไรให้หมดนะครับผม บางทีอ่ะอาจจะเป็นการที่ประกอบเรา เราประกอบอ่ะ เราเอาใส่เฟืองแคมอ่ะผิดไปแค่ แค่มิลเดียวอะสามารถทำให้อ่าวาล์ววาล์วเกี่ยววาล์วชนได้อ่ะ นั่นคือการประกอบบางทีบอกโอ้ประกอบถูกเขาทำรถอยู่ แล้วพี่บอกงี้ว่าคนที่ทำรถอ่ะทำรถแต่งหรือทำรถโหเชี่ยวเชี่ยวหัวปงหัวแปลงมาเยอะอย่าประกอบกระดึงวาล์วผิดได้เลยขำกันกากเลยรุ่นน้องอ่ะพี่ไม่บอกว่าใครแล้วกัน ระดับหัวประเทศเลยนะนะครับผมนะครับ เอาเป็นว่าทุกอย่างอ่ะ มันผิดพลาดกันได้หมดนะครับ แนะนำว่าประกอบเนี่ยพี่กลัวกลัวเหลือเกินว่าการประกอบเนี่ยเช็คให้ดีเอาให้ชัวร์ถ้ามีอะไรเกี่ยวอะไรชนเนี่ยยังไงก็ต้องรื้อรื้อตรวจให้ดี เพราะว่าไม่ว่าจะน้องจะซื้อของที่พี่หรือซื้อของที่ใครก็แล้วแต่ นั่นคือการ save ที่ดีที่สุดนะครับผม สวัสดีวัยรุ่น เดี๋ยววันนี้มาดูชุดเวฟร้อยยี่ห้าไฟเลี้ยวบังลมหัวฉีด ห้าสิบเก้า ชักเดิม ไล่แก๊ส เก้าสิบห้า นะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นท่อนตรงที่ครบนะ ครบถ้วนเลย ที่สำคัญนะครับ ชุดนี้ไม่ธรรมดา น้องผู้หญิงสั่ง และเป็นผู้หญิงจริง ๆ นะครับผม น้องเป็นผู้หญิงจริงๆ เดี๋ยวพี่ให้ดูแล้วกัน อันนี้ไปนครนับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูแล้วกันว่าน้องเขาเป็นผู้หญิงจริงๆนะครับ นี่ กันนิชา ตึงเปะล่า นี่ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายที่แต่งรถนะ ผู้หญิงก็แต่งรถก็เยอะนะครับผมสำหรับลูกค้าพี่พี่เจอลูกค้ามา ลูกค้าคนที่สั่งจริง ไม่ใช่คำว่าลูกค้าไม่ได้สั่ง <laughs> ลูกค้าที่เขาสั่งจริงอ่ะอ่า มีทั้งผู้หญิง มีทั้งผู้ชายมีทุกอาชีพอ่ะเอาเป็นว่ามีทุกอาชีพที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดด้วยซ้ำไป เอาเป็นว่าชุดนี้ถือว่าสั่งเป็นสั่งครบท่อนตรงครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า guideline แนวทางมีอะไรบ้างนะครับผมข้อควรระวังตรงไหนนะ โอเคก่อนอื่นก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อวัยรุ่นนะโอเค ไปเลยมาลุยกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อลูก แอล เค นะครับผมปาดหลบให้เรียบร้อยนี่ดู เป็นเสื้อตีปอกนะวัยรุ่น นี่ หลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับผม ตีปอกนะไม่ใช่เสื้อเดิมนะแล้วก็ผ่าปอกให้ด้วย นี่ผ่าหลบให้เรียบร้อยเห็นไหมผ่าเพื่ออะไรใช่ป่าวว่าเผื่อมันกันว่าอ่าเราไปใส่ก้านเผื่อเราต่อไปเราไปทำชักห้าเรื่องแบบนี้มันจะได้ไม่ชนนะครับผมนี่ ปอกมันจะมีความเงาเห็นไหมมีความเงาแต่มีความด้านในตัวนี่เห็นไหมเป็นเส้นด้านในตัวอันนี้คือปอกที่ใช้กันทั่วไปที่ช่าง หัวหัวเขาใช้กันอะจะใช้ทรงแบบนี้เพราะว่ามันจะลื่นแต่ว่ามันจะสามารถเก็บอ่าซึมซาบน้ำมันอยู่ในปอกได้ลดโอกาสอ่าร้อนเบรกติดได้นะครับผมกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบครบนะครับผมเป็นสลักสิบสองไอ้สิบสามพูดผิดเป็นสลักสิบสามนะแต่พี่บอกงี้ก่อนว่าอยู่ที่ว่าเราจะใช้สิบสามหรือสิบห้าเราต้องดูปลายก้านเราด้วย เราต้องดูก้านเราด้วยเราใช้ก้าน จี ที โอ ก้านอะไรก็แล้วแต่อ่า วาย ร้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องดูด้วยนะครับผมอันนี้อยู่ที่ว่าการใช้งานถามว่าอะไรทนกว่ากันจริงๆอ่ะทำหกหกชักห้ายังใช้ก้านสลักสิบสามอยู่เลยบางคนใช้ก้านเว็บร้อยด้วยซ้ำไป พี่บอกงี้ว่ามันอยู่ที่ความลงตัวด้วยนะครับก้านใหญ่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ขาดนะแต่ว่าใหญ่มันก็ดีกว่าเสมอแหละแต่ว่ามันต้องให้ลงกับว่า ข้อก้านอะไรด้วยนะครับพอจะฟิลไหมแต่เนี้ยน้องเขาใช้ก้านอ่าสิบสามสลักสิบสามก็เลยต้องใช้ เป็นสิบสามนะครับผมเพราะว่าพี่ทำเซตไปให้เรียบร้อยเลยเพราะพี่กันพลาดเลยเพราะเป็นน้องผู้หญิงไงแล้วก็พี่กันพลาดก็คือว่าเอ้ยต้องดูให้ดีว่าน้องเขาสั่งอะไรเอาให้ชัวร์นะครับผมเดี๋ยวจะได้เข้าใจตรงกันนะเพราะว่าบางที ผู้หญิงอาจจะไม่ได้ละเอียดเหมือนผู้ชายไงนะครับผมนะครับแล้วก็มีฝาสูบนะครับนี่ หมายถึงเรื่องละเอียดนี่หมายถึงเรื่องการแต่งรถนะ นะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะไม่เก่งนะบางคนเก่งกว่าผู้ชาย โอเคอันนี้นี่ฝาสูบ อันนี้เปิด port เซ็ตเบ้าฟงเบ้าฝาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่หลอดทองเหลืองนะบาบาเหล็กตีใหม่นะครับผมนะครับแล้วมีคำถามว่าพี่ บาเหล็กเนี่ยเป็นทองเหลือง หรือว่าอ่าเป็นเหล็กดีอันไหนดีกว่ากันแน่นอนถ้าทำรถลูกใหญ่ๆอ่ะใช้บาทองเหลืองหมดนะครับส่วนมากถ้าคือฝาไม่ใช่ standard มาจากโรงงานอ่ะ ถ้ามาทำใหม่ต้องขยายเยอะอะยังไงทองเหลืองหมดทุกรุ่นนะครับผมนะครับแต่สมมุติว่าเดี๋ยวมีคำถามอย่างอ้าวแล้วทำไมฝาซีวาลทำลูกตั้งหกสิบเจ็ดสิบทำไมถึงเขายังใช้หลอดอ่าเหล็กของเดิมอยู่เลยเราต้องเข้าใจว่า ของเดิมมันยังใช้ได้ไงแต่ถ้ามีการอัดออกเมื่อไหร่แล้วอัดเข้าไปใหม่เมื่อไหร่อ่ะส่วนมากจะเป็นต้องอัดเป็นทองเหลืองหมดนะครับมันจะดีกว่านะครับมันจะสะดวกกว่าสำหรับการทำด้วยการทำหมายถึงว่าช่างที่ทำบ่าวาล์วฝาวาล์วง่ายด้วยนะครับอันนี้ให้เข้าใจนะอันนี้คือสาระความรู้นะแล้วก็มุมใช้แบบนี้ นี่ ห้าเก้า ชักเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวดูนะทางเดินนะครับผมแต่งเป็นไฟเบอร์เป็นกันความร้อนให้เรียบร้อยนะครับรับสวยงาม สวยงามเลยนะครับผมเป๊ะ นี่นะครับเน้นๆให้ทุกฝาถ้าใครไม่รีบได้เน้นแบบนี้ทุกฝานะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับที่สำคัญอ่ะชุดนี้อ่ะจริงๆแล้วนะครับผมพี่จะบอกว่า จะบอกให้ว่า ฝาเนี่ยไม่รวมค่าเปิดเซตนะแต่พี่คิดรวมให้เขาเลยกันถือว่าเอ้ยเป็นผู้หญิงเว้ยเฟี้ยวว่ะ เออเป็นผู้หญิงมาสั่งของอ่ะไม่มันตึงว่ะพี่ก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ไม่คิดค่าเปิดเซตให้แล้วกันถ้าน้องรีบน้องต้องเอาไปเปิดเซตเองนะเพราะว่าเขาคิดกันราคาปกติ อ่าถ้าลูกใหญ่ๆขึ้นไปห้าเก้าขึ้นไปเนี่ยส่วนมากจะแปดร้อยถึงพันห้านะนะครับการเปิดเซตนะให้มันได้แบบที่ใช้ได้นะไม่ใช่ว่าเปิดอะไรก็ได้ไม่ใช่นะให้ที่มันใช้ได้อะต้องแบบนี้นะครับผมนะครับพี่ก็เลยไม่ได้คิดให้เขาน้องก็เลยก็รอนะครับและอันนี้ก็เป็นเรือน ซี บี อาร์ ปากสามสองใช้ปากสามสองนะครับเรือน ซี บี อาร์ แท้นะครับผมควานปากใบสามสองนี่แมปอะไรตรงรุ่นเลยไม่ต้องไปแปลงอะไรทั้งนั้นเลยใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลยนะครับ นี่หัวชงหัวฉีดก็มีให้หนึ่งหัวนี่ก็ก็ตรงรุ่นเลยตอนแรกน้องเขาแค่สั่งเสื้อลูกกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบครบใช่ไหม ฝาสูบนะครับผมแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเรือนนะครับเรือนครบชุดหัวฉีดอะแต่ไม่ได้สั่งแคมกับสปริงวาล์วหลังพี่บอกว่าเออน้อง ถึงขนาดนี้นะสั่งให้มันครบไปเลยก็ได้มันจะได้เข้าเซ็ตเข้าชุดมันถ้ามีงบนะแต่ถ้าไม่มีงบก็ไม่เป็นไรน้องประมาณอีกวันหนึ่งนะน้องเขาโอนมาเพิ่ม นะครับผมกำหนดชุดนี้อยู่ที่สิบห้าวันนะแต่น่าจะเกินมาสองวันเพราะพี่ไม่สบายดูเสียงพี่ดิเสียงมันจะแบบแตกๆหน่อยนะครับผมนี่นะครับชุดนี้ก็ถือว่าครบนะครับข้อควรระวังของมันก็คือใช่ป่ะอันนี้ฝาตัวเนี้ยอ่าแหวนรองบาวาลไอดีไอเสียใส่ใส่เหมือนเดิมนะเอาของเดิมมามาใส่นะครับแหวนรองบาวาลที่มันเป็นหัวแบนนะนะครับผมนะครับ ไม่ใช่ที่เป็นยกขอบนะครับผมเอาใส่แหวนรองบาวาลใส่ไอดีไอเสียแล้วก็สปริงวาลคู่นอกคู่ในใส่ไปได้เลยนะครับอันนี้พี่เซตให้เรียบร้อยหมดแล้วไม่ต้องกลัวแล้วว่าต้องอะไรรีเทนเนอร์เดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ข้อควรระวังของฝาเนี่ย เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันอาจจะฝืดนะครับทองเหลืองเนี่ย อาจจะเอากระดาษทรายเบอร์พันน่ะชุบน้ำอ่าชุบน้ำมันเบนซินน่ะน้ำมันแก๊สโซฮอล์ลูบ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 กับสว่านหมุนหมุนลูบลูบหน่อยก็ได้ให้มันลื่นเพราะว่าของมันยังใหม่เข้าใจว่ามันจะได้ลื่นเวลาเราใส่ไปแล้วมันจะได้ลื่นๆดูดๆนะครับอ่าอันนี้คือเทคนิคแนวทางนะนะครับผมแล้วคอลีดตรงเนี้ยอย่าลืมทากาวด้วยนะครับเนี่ยทากาวด้านนี้ด้านด้านบนด้านล่างอ่ะทาบางๆพอนะครับไม่ต้องทาให้เหนอะเหนอะหนาหนาไม่ต้องนะครับผมทาให้มันอยู่อ่ะเออบางๆพอนะครับแล้วก็ทีนี้ก็อ่าแคม เอาก็เอาบุ๊ทอ่าลูกปืนแคมใส่ไปได้เลยนะครับผมไม่ต้องดัดแปลงอะไรแล้ว ใส่ได้เลยนะครับผมนะครับวิธีการข้อควรระวังของฝาก็คือดูให้ดีเผื่อมันจะอ่า กระดึงวาล์วเนี่ยไอดีไอเสียก็ต้องใส่ใส่ถูกทางนะอย่าใส่ผิดทางนะนะครับผมมันจะมีรหัสอยู่ถ้าใส่ผิดทางที่บางคนว่าใส่แคมแล้วทำไมถึงดัง ทำไมถึงชนทำไมถึงเกี่ยวแคมนู่นนี่นั่นพังเสียหายนั่นแหละบางทีเราใส่ผิดด้านไงนะครับผมฝาตัวนี้เป็นวาล์วสามสิบยี่สิบหกนะครับผมห้าเก้านะครับผม เนี่ยเยื้องทองเหลืองนะครับผมนี่บาเหล็กนะครับโอเคทีนี้ก็ต่อมาก็คือ อ่าเรือนก็ใช้สาม สามสองนะสามสิบพี่ไม่ได้ใช้นะครับผมมันเล็กไปนะครับใช้สามสองนะครับผมถามว่าสามสี่ใช้ได้ไหมได้แต่จะรอรอบนิดหนึ่งนะครับต้องมีรถมีชักนะครับผม และทีนี้ก็อ่าประเก็นฝาเนี่ยมีให้อยู่แล้วส่วนทีนี้ประเก็นกระดาษทำไมถึงไม่ได้ให้เราต้องดูว่าหน้าของเป็นอ่ะ เผื่อน้องเขาไปทำชักห้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งหน้างานนะครับแต่พี่เซ็ตให้ให้เรียบร้อยยืดหยุ่นไปแล้วนะครับผมนะครับโอเคทีนี้ก็ลูกสูบเนี่ยข้อควรระวังนะครับพี่บอกนี้ว่า ชุด kit อ่ะต่อให้ชุด kit อ่ะต่อให้พี่เซ็ต นะครับผมเซ็ตไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับเซ็ตไปให้เรียบร้อยแล้วไม่เฉี่ยวไม่ชนเลยบางทีเอาไปประกอบอ่ะลูกค้าบอกเออติดนู่นติดนี่พี่พี่บอกงี้ว่าบางทีอ่ะถ้ามันชนมันต้องชนตั้งแต่ทีแรกแล้วพอเข้าใจ feel ไหมพอพี่ประกอบอ่ะพี่ทำวิดีโอทำอะไรให้หมดนะครับผม บางทีอ่ะอาจจะเป็นการที่ประกอบเราเราประกอบอ่ะเราเอาใส่เฟืองแคมอ่ะผิดไปแค่ แค่มิลเดียวสามารถทำให้อ่าวาล์ววาล์วเกี่ยววาล์วชนได้อ่ะ นั่นคือการประกอบบางทีบอกโอ้ประกอบถูกเขาทำรถอยู่แล้วพี่บอกงี้ว่าคนที่ทำรถอ่ะทำรถแต่งหรือทำรถโหเชี่ยวเชี่ยวหัวปงหัวแปลงมาเยอะยังประกอบกระดึงวาล์วผิดได้เลยขำกันกากเลยรุ่นน้องอ่ะพี่ไม่บอกว่าใครแล้วกันระดับหัวประเทศเลยนะนะครับผมนะครับเอาเป็นว่าทุกอย่างอ่ะมันผิดพลาดกันได้หมดนะครับแนะนำว่าประกอบเนี่ยพี่กลัวกลัวเหลือเกินว่าการประกอบเนี่ยเช็คให้ดีเอาให้ชัวร์ถ้ามีอะไรเกี่ยวอะไรชนเนี่ยยังไงก็ต้องรื้อรื้อตรวจให้ดีเพราะว่าไม่ว่าจะน้องจะซื้อของที่พี่หรือซื้อของที่ใครก็แล้วแต่นั่นคือการ safe ที่ดีที่สุดนะครับผมรถแต่งนะครับไม่ใช่รถเดิมนะครับบางคนทำรถเดิมประกอบรถเดิมยังพังเลยนะครับผมรถแต่งเราต้องตรวจเช็คให้ดีให้ชัวร์อย่าใจร้อนวงเล็บหรือว่าแต่งรถอย่าใจร้อนนะครับผมอย่าวู่วามเดี๋ยวบางคนเนี่ยประกอบเสร็จผม run-in แล้วนู่นนี่นั่นแล้วซัดลูกเบรกลูกติดบางทีเราซัดเราแช่นานเกินอะไรแบบนี้มันยังไม่หลุดช่วง run-in น่ะถึงจะให้ระยะกิโลมันมากก็แล้วแต่แต่ว่าความฟิตของเสื้อลูกบางทีอ่ะมันไม่เหมือนกันนะบางบางทีมันไม่เหมือนกันบางทีมันอ่าคว้านมาฟิตฟานมันไหลอะไรประมาณนี้เราต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับการประกอบของช่างนี่สำคัญที่สุดเลยแล้วก็การดูแลของเราด้วยผู้ขี่เนี่ยแล้วก็มีเสียงอะไรดังผิดปกติก็ต้องตรวจเช็คอันนี้คือการ safe ที่ดีที่สุดนะครับอันนี้พี่บอกเป็น guideline ให้หมดเลยนะอันนี้เป็น guideline เลยและเป็นสาระสำคัญด้วยนะครับผมแล้วก็อ่าวาล์วเนี่ยนะครับต่อให้เราประกอบเสร็จอ่ะพี่บอกงี้เลยประกอบเสร็จประกอบสตาร์ทเครื่องไม่มีอะไรดังเลยพี่ผมเอาไปขี่สักพักหนึ่งอยู่ๆก็ดัง อ่าเราก็ต้องรื้อถ้าดังรื้อบิดคันเร่งแล้วคันเร่งไม่เนียนแบบดึงดึงหน่วงๆแล้วเหยียบหัวเกียร์ให้ไวเลยบิดดับกุญแจให้ไวเลย นะครับนั่นคือการ safe ไม่ให้ลูกเบรกลูกติดหรือเราขี่ไปแล้วอ่าเราเอ้ยไม่มีเสียงอะไรดังเลยมาจอดก็ไม่มีเสียงอะไรดังเลยมีแค่เสียงแคมเล็กๆน้อยๆพี่ก็บอกอย่างนี้อีกว่าถ้ามีเสียงแคมเล็กๆน้อยๆน้องก็ถ้าน้องไม่มีไม่ขี้เกียจ สีกระช่างแนะนำว่ารื้อถอดออกมาดูอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการเช็คบางทีไม่เฉี่ยวไม่ชนจริงนะแต่เวลาเราขี่อ่ะมันมีความร้อนสะสมนู่นนี่นั่นมันอาจจะไปแตะแผ่วๆก็ได้บางๆเลย บางๆเลยแล้วก็เอาดอกแต่งอ่ะบอสดอกแต่งอ่ะแต่งนิดเดียวเฉพาะที่ชนพอไม่ต้องไปหลบวาล์วแบบแบบนั้นเดี๋ยวมันมันกินกำลังอัดหายไปนะครับแนะนำว่าแต่งเฉพาะที่ชนพอแต่งหลบนิดเดียวบางทีมันแตะๆได้ต่อให้เป็นชุดคิดนะครับผม มันก็มันก็มีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทุกเจ้าทุกคนในโลกนี้ที่ทำเป็นรถ modify เนี่ยรถแต่งอ่ะนะครับผมยังไงก็ต้องตรวจเช็คแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ cam นะครับผมก็ระยะวาล์วไอเดียเสียตั้งไว้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ทั้งไอเดียเสีย mark สุดไตบนนะ mark ตัว T นะครับผมหรือ ศูนย์จุดศูนย์ อ่า ศูนย์จุดหนึ่งสาม ทั้งไอเดียเสียจะอาจจะมีเสียงระยะ cam หน่อยนะครับผมอ่าแล้วแต่ สองเบอร์เนี่ยไล่ดูนะครับผมถ้าห่างมันก็มีเสียงระยะ cam อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติ ชุดนี้ก็ถือว่าน้องเขาฉลาดสั่งครบนะครับ ต่อยอดไปชักห้าได้เลยนะครับผมนะครับชักห้าก็แค่อ่าใส่บูทปลายก้าน แค่นั้นนะครับบูทแปลงปลายก้านก็ใส่ได้เลยนะครับใส่สลักสิบสามได้เลยนะครับผมแต่อันเนี้ยพี่ยึดสิบสามไว้ก่อนเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าน้องจะไปทำก้านไวร้อยหรือว่าก้านเว็บร้อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ก็ยืดหยุ่นไว้ให้นะครับถือว่าชุดนี้สวยสวยงาม ถือว่าสวยงามพี่ตั้งใจนะครับตั้งใจทุกชุดแหละแต่ชุดนี้ถือว่าอินดี้หน่อย ขอเวลาน้องเขาเพิ่มสองวันเพราะพี่ไม่สบายด้วยนะครับแล้วแล้วพี่เห็นฝาแล้วก็ท้อรูเท่านิ้วโป้ง ฝาสูบเดิมเนี่ยถ้าพอร์ต ไอดีเนี่ยเท่านิ้วโป้งลองคิดดูพี่แต่งต้องแบบโอ้โหมันต้องใหญ่แค่ไหนดูดิ มันต้องใหญ่แค่ไหนอะนะครับผมกว่าจะได้เท่านี้อะนะครับผมพี่บอกเลยว่าโอ้ย สองชั่วโมงอะ แต่งฝาฝาเดียวสองชั่วโมงอะนะครับผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดทีสองชั่วโมงกว่าลองคิดดูโอ้มันนานนะเอาเป็นว่าทุกชุดอะพี่ใส่ใจอยู่แล้วพี่ดูแลให้ทุกคนอยู่แล้วถ้าสั่งพี่อะพี่จัดการให้จบอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสั่งที่อื่นก็ ก็ต้องควรที่จะถามที่อื่นนะครับการไล่วิธีแนวทางเพราะว่าพี่ถามว่าสงสารไหมที่ว่าทักมาหาพี่ทุกวันนะพี่แล้วผมเป็นอย่างงู้อย่างนี้ทำแล้ววิ่งไม่ได้นู่นนั่นทำเหมือนของพี่เลยคล้ายๆเลยแต่วิ่งไม่ได้พี่บอกนี้ว่าของมันต่างกันและที่สำคัญอ่ะคนขายควรจะมีสปิริตหน่อยว่าเฮ้ยตอบเขาเว้ยไม่เข้าใจตรงไหนถ้าเป็นพี่อ่ะของพี่อ่ะไม่เข้าใจตรงไหนโทรไม่เข้าใจตรงไหนถามพี่ได้เดี๋ยวนั้นเลยห้ามหายห้ามเงียบถ้าไม่เข้าใจอ่ะอย่าปล่อยวางนะครับผมเอาเป็นว่า ลูกค้าสำคัญนะและของที่ลูกค้าซื้อมันก็ราคาหลายบาทนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามพี่ได้ตลอดนะครับผมถามพี่ได้ตลอดย้ำเลยว่าถามพี่ได้ตลอดนะครับผมสำหรับลูกค้าพี่นะคำว่าลูกค้านี่คือสำหรับคนที่เขาโอนที่เขาสั่งนะไม่ใช่ว่าคนอื่นมาถามไม่ใช่นะแบบนั้นนะครับผมโอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะส่งให้น้องเขาวันนี้เรียบร้อยถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วกันนะครับผมน้องผู้หญิงคนนี้นะครับผมก็จริงๆลูกค้าผู้หญิงมีทุกอาทิตย์แหละแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นชุดใหญ่นะเป็นหมื่นนะนะครับผมถือว่าเป็นชุดใหญ่ก็คือว่าครบนะครับผมโอเคจัดไปวัยรุ่นฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์เพจช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับผมอ่าเฟซช่างตู่วัดหานแล้วก็ ช่อง YouTube ช่างตู่วัดหาน WNracing ช่องใหม่นะแล้วก็ TikTok ช่างตู่วัดหานฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะวัยรุ่นนะถือว่าชุดนี้ก็ฟัง ให้ดีแล้วจับใจความและเอาไปต่อยอดได้เลยพี่เชื่อว่าน้องจะได้สาระความรู้ที่หาไม่ที่ไหนไม่ได้แน่นอนเพราะว่าวิชาช่างแบบนี้ไม่มีใครมาบอกแบบพี่หรอกนะครับผมโอเคไปแล้ววัยรุ่นรักทุกคนโจโจ